เอื้องฟ้าซึ่งกำลังนั่งหวีผมอยู่ที่หน้ากระจกเงาในห้องนอนบ้านสาทรต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นแรมใจอุ้มลูกชายเดินเข้ามาฮะหมอให้ออกจากโรงพยาบาลเหรอเธอถามเพื่อนสาวแรมใจสั่นหัว เปล่าฉันขอกลับเองเอ้ายังไม่ครบเจ็ดวัน น้ำตาซึ่งกลั้นไว้ขณะนั่งแท็กซี่มาบัดนี้ไหลลงอาบแก้มของแรมใจ ไม่อยากให้ใครเห็นความพิกลพิการของลูก เอื้องฟ้าลุกจากเก้าอี้หน้าโต๊ะแต่งตัวเดินมาหาเพื่อนสาวที่ทรุดตัวลงนั่งบนเตียงแล้วพูด อย่าเสียใจไปเลยแรมคิดว่าเป็นกรรมเก่าของแกเมื่อชาติก่อนสงสารลูกเหลือเกินแรมใจสะอื้นให้เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อยังต้องพิการไปตลอดชีวิตก็สะสมเงินทองไว้ให้แกสิจ๊ะแล้วฉันจะไปหาที่ไหนเล่าคุณมยุรีก็เคยรับปากจะฝากเขาทำงานในภัตตาคารไง แรมใจเงยหน้ามองเพื่อนด้วยแววตาเศร้าๆเป็นผู้หญิงเสิร์ฟเงินเดือนแปดเก้าร้อยบาทค่าเสื้อผ้ายังไม่พอจะเอาอะไร เอื้องฟ้าเอื้อมมือไปตบไหล่แรมใจ เงินเดือนน้อยก็จริงอยู่แต่ค่าทิปที่ผู้ชายให้นะมันมากกว่าหลายเท่านักฉันรู้ดีฉันเคยทำมาก่อนถามจริงเถอะตอนนี้เอื้องทำงานอะไรถึงกลับบ้านดึกแทบทุกคืนบางวันก็กลับเอาเช้าฉันว่าจะถามตั้งหลายครั้งแล้ว <laughs> เอื้องฟ้าพูดปนหัวเราะขายของเก่าแรมใจเลิกคิ้วขึ้นอะไรนะตราบใดที่ส่วนทรงองค์เอวทั้งส่วนเว้าส่วนโค้งของผู้หญิงยังล่อตาชายให้หื่นกระหายใคร่เชยชมอยู่แล้วก็ฉันไม่มีวันอดตายหมายความว่าใช่ก็ขายตัวนะสิ คืนนั้นแรมใจนอนไม่หลับเพราะคำพูดเอื้องฟ้าก้องอยู่ในรูหูไม่รู้ลืม ก็ขายตัวนะสิก็ขายตัวนะสิก็ขายตัวนะสิ ถ้าเธอหมดหนทางจริงๆจะทำยังไงกัน หันไปมองดูลูกที่นอนหลับอยู่บนเบาะใกล้ๆตัวแล้วทอดถอนใจใหญ่ด้วยความสงสารจนน้ำตาไหลออกมาอีกเวรกรรมอะไรนะร่างกายถึงได้พิกลพิการอย่างนี้สมองหนักอึ้งเพราะคิดมากทุรนทุรายอยู่จนค่อนคืนโดยไม่รู้ว่าปกรณ์ผัวรักก็มีสภาพเช่นเดียวกันคือนั่งกินเหล้าระงับอารมณ์ไม่ให้พลุ่งพล่านอยู่ในห้องพักส่วนตัวจนสว่างคาตา วันรุ่งขึ้นตอนสายๆมยุรีพาหญิงวัยกลางคนมาที่บ้านถนนสาทรและแนะนำต่อแรมใจที่กำลังซักผ้าอ้อมอยู่หลังบ้านว่า น้าพาแม่ละเอียดมาให้ช่วยเลี้ยงเด็กหนูจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงตอนออกไปทำงาน แรมใจฝืนยิ้มจะให้หนูไปทำที่ไหนคะภัตตาคารแสงอรุณไงแม่เราบอกพอน้าโทรศัพท์ฝากฝังผู้จัดการเขาก็ยินดีรับเลยขอบพระคุณมากค่ะขั้นแรกเขาให้เงินเดือนน้อยหน่อยแต่เมื่อทำไปนานๆก็ได้เพิ่มขึ้นเองเท่าไหร่คะเจ็ดร้อยเอื้องฟ้าบอกหนูว่ามีเงินพิเศษมากกว่าเงินเดือนใช่ไหมคะมยุรีพยักหน้านั่นก็ต้องแล้วแต่หนูทำตัวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมได้แค่ไหน แรมใจกระพริบตาถี่เช่นยังไงคะนะเดี๋ยวจะว่าให้ฟังลูกชายหลับเหรอค่ะนอนอยู่ข้างบนไม่เอียดไปดูทีสิถ้าแกขี้เยี่ยวออกมาก็ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ด้วย เมื่อคนเลี้ยงเด็กรับกายไปแล้วมยุรีจึงบอกเป็นคนเสิร์ฟอาหารหรือที่เขาเรียกกันว่าโฮสเตสไม่ต้องหวงตัวลูกค้าจับนิดจับหน่อยอย่าทำหน้างอหรือแสดงกิริยาไม่พอใจจะได้เงินพิเศษเยอะหน่อยเท่านั้นเหรอคะถ้าคนไหนกระเป๋าหนักยอมให้เกินเลยมากกว่านั้นยิ่งดี แรมใจก้มหน้ามองดูน้ำในกระมัง หนูหนูทำไม่ได้ค่ะ <laughs> มายุรีหัวเราะทีแรกก็คิดอย่างนี้ทุกคนพอนานไปหน่อยก็ชินไปเองสมัยนี้เงินหายากเข้าทุกทีและหนูมีภาระต้องเลี้ยงลูก ได้ยินคำนี้สีหน้าของแรมใจก็สลดลงมายุรีกล่อมต่อกำลังสาวกำลังแซ่หาเงินเก็บไว้ให้ลูกร่างกายพิกลพิการได้มีกินมีใช้ตอนแก่เฒ่าค่ะหนูจะพยายาม แม่เล้าทีเด็ดชักแม่น้ำทั้งห้าอีกพักใหญ่จนเห็นว่าหมูที่ตนเลี้ยงไว้ยอมขึ้นเขียงโดยดุษณีจึงบอกให้ไปแต่งตัวแล้วพาไปยังภัตตาคารแสงอรุณซึ่งดำเนินธุรกิจขายอาหารแต่หลังฉากคือซ่องโสเภณีดีๆนี่เองเพราะบนชั้นสี่ได้จัดห้องพิเศษไว้ให้ลูกค้าชายพาโฮสเตสสาวขึ้นไปหาความสุขทางกาม และนับตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาแรมใจก็กลายเป็นนางเสิร์ฟของภัตตาคารแห่งนี้แล้วก็จริงอย่างมายุรีว่าคือระยะแรกนั้นแรมใจกระดากอายเมื่อถูกผู้ชายเกี้ยวพาราสีจับโน่นโดนนี่ และนับตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาแรมใจก็กลายเป็นนางเสิร์ฟของภัตตาคารแห่งนี้แล้วก็จริงอย่างมายุรีว่าคือระยะแรกนั้นแรมใจกระดากอายเมื่อถูกผู้ชายเกี้ยวพาราสีจับโน่นโดนนี่และต่อมาเมื่อเธอออกไปเที่ยวตามไนท์คลับกับลูกค้าเมื่อเขาซื้อชั่วโมงให้เต็มอัตราระยะนี้เธอก็เริ่มดื่มเหล้าสูบบุหรี่ตามอย่าง partner ซึ่งคิดว่าโก้เก๋สำหรับสังคมชั้นสูง ในที่สุดแรมใจก็เสียตัวให้กับอาเซียขาประจำของภัตตาคารแห่งนี้ซึ่งใช้เงินเป็นเหยื่อล่อบรรดาโฮสเตสสาวขึ้นเตียงความหน้าด้านของเธอเพิ่มขึ้นทีละน้อยกระทั่งหมดยางอายผละจากอ้อมอกชายคนนู้นไปสู่คนนี้เรื่อยไปสภาพของแรมใจจึงกลายเป็นโสเภณีโดยมีผู้จัดการภัตตาคารซึ่งเป็นผัวลับของมายุรีคอยชักเปอร์เซ็นต์ทุกครั้ง ชื่อประกรณ์ปิ่นไพรเลือนหายจากความทรงจำคงมีแต่ลูกชายพิการเท่านั้นที่เธอยังเอาใจใส่เลี้ยงดูด้วยความรักและสงสารดังเดิม ขณะที่แรมใจหากินโดยผิดทั้งศีลธรรมและกฎหมายของบ้านเมืองอยู่นั้นประกรณ์ก็ยังคงตามหาเมียรักอย่างไม่ลดละแต่โชคไม่ช่วยเขาเสียเลยคลาดกันเพียงสองสามนาทีกล่าวคือพอลูกค้าพาแรมใจออกจากไนท์คลับแห่งหนึ่งเขาก็โผล่เข้าไปค้นหาจึงไม่มีวันได้พบกัน ประกรณ์ติดเหล้างอมแงมจนประสาทส่วนสมองใช้การไม่ได้ต้องลาออกจากงานแต่ทองหล่อเพื่อนรุ่นพี่ยังคงให้ความอุปการะเช่นเดิมทั้งที่เอื่อมระอาเต็มทีเพราะตักเตือนแล้วก็ไม่เชื่อฟัง เมื่อประสาทเสียประกรณ์ก็เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวคิดระงับเวรด้วยการจองเวรด้วยถือว่าพ่อเลี้ยงสุริยาและลูกน้องเป็นตัวการทำให้เขาต้องพลัดพรากจากเมียรักความแค้นที่คุกรุ่นอยู่ในอกจึงระเบิดอย่างบ้าคลั่งคืนนั้นเองประกรณ์คว้ามีดพกใต้หมอนเหน็บเอวแล้วออกจากบ้านขึ้นรถเมล์มุ่งสู่ถนนสุขุมวิทหยุดที่หน้าประตูคฤหาสน์หลังใหญ่ของพ่อเลี้ยงสุริยาเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นปอดคนก็ปีนรั้วคอนกรีตเข้าไปอย่างคล่องแคล่ว ชั้นล่างของตัวตึกเปิดไฟสว่างจ้าปกรณ์เดินผ่านสนามหญ้าตรงไปยังหน้าต่างบานหนึ่งของห้องรับแขกเมื่อโผล่หน้าขึ้นดูก็แลเห็นไอ้แถมกำลังนั่งถอนขนจักแร้บนเก้าอี้นวมฟังเพลงลูกทุ่งจากวิทยุทรานซิสเตอร์ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะเขาดึงมีดพกจากเอวมาถือไว้ในมือขวาค่อยๆย่องเงียบกริบผ่านประตูห้องรับแขกเข้าล็อกคอคู่อาฆาตเก่าด้วยแขนข้างซ้ายพร้อมทิ่มปลายมีดแหลมนั้นตรงกลางหลังพอให้รู้สึกเจ็บๆคันๆ ไอ้แถมร้องอู้อี้ดิ้นรนเพราะลูกกระเดือกถูกรัดแน่นใหญ่อะไม่อยากตายมันตาเหลือกใครวะจำเสียงกูไม่ได้หรือไงปกรณ์ใช่ ไอ้แถมดิ้นอีกแต่เมื่อรู้สึกว่ากลางหลังกำลังจะเป็นแผลเวอะเพราะคมมีดจึงหยุดดิ้น สุริยาอยู่ไหนปกรณ์ถามห้องนอนข้างบนปกรณ์เหลือบตาไปที่เชิงบันไดและเห็นรองเท้าส้นสูงผู้หญิงคู่หนึ่งวางอยู่จึงถาม อยู่ใครวะมายุรีเขากดด้ามมีดลึกเข้าไปอีก คนข้างบ้านเก่ากูใช่ไหมเออรู้จักกันตั้งแต่ครั้งไหนวะนานแล้วใครเป็นคนบอกสุริยาว่าบ้านกูอยู่สุทธิสารก็ผู้หญิงคนนี้แล้วใครบอกมึงว่ากูไปเยี่ยมแรมใจที่โรงพยาบาลมายุรี เท่านั้นเองโรคประสาทก็กำเริบปกรณ์ตาขวางเหมือนหมาบ้าเพราะความแค้นจนขาดสติยั้งคิดเสือกมีดเสียบหลังไอ้แถมทั้งๆที่มันไม่มีทางต่อสู้ชักออกแล้วแทงอีกสองสามครั้งยังมันมือจนวิญญาณคู่อาฆาตเก่าออกจากร่างจึงปล่อยแขนซ้ายที่ล็อกคอไว้ให้ตัวไอ้แถมลูดลงกองจมเลือดบนพรมปูพื้นต่อจากนั้นก็ก้าวยาวๆขึ้นบันไดตึกไปยังหน้าประตูห้องนอนสุริยาลองหมุนลูกบิดประตูดูก็รู้ว่าล็อกข้างในเหลียวซ้ายแลขวาเพื่อหาช่องทางเข้าห้องนี้แล้วโชคก็ช่วยเขาเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมาที่ประตูแล้วลูกบิดก็ค่อยๆหมุนทีละน้อย ปกรณ์แนบตัวกับผนังตึกพร้อมทั้งกำมีดในมือขวาแน่นเตรียมสังหารทุกคนที่ขวางหน้าผู้ที่โผล่ออกมาจากห้องคือมายุรีนั่นเองพอเห็นหน้าเธอเข้าความแค้นของปกรณ์ก็บรรลุขีดสุดไม่มีการเจรจาไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาจ้วงแทงตรงบริเวณหน้าอกอย่างมันมือมายุรีร้องไม่ออกเลยจนคำเดียวล้มลงขาดใจตายหน้าธรณีประตูปกรณ์โดดข้ามศพเข้าไปในห้องซึ่งอบอวลไปด้วยไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศและควันบุหรี่ซิการ์ราคาแพงเขาแลเห็นพ่อเลี้ยงสุริยานั่งแก้ผ้าตาเบิกโพลงอยู่บนเตียงนอนเพราะความตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของห้องไม่ทันจะล้วงมือเข้าไปหยิบปืนใต้หมอนปกรณ์ก็ถึงตัวเสียก่อน หนังแห้งหุ้มตีนขวาจับเปาะเข้ากระโดงคางพ่อเลี้ยงเต็มใบจนหงายหลังพึงหัวฟาดพนักเตียงปกรณ์เอื้อมมือซ้ายไปจิกผมจ่อมีดที่ดื่มเลือดคนมาสดๆร้อนๆสองศพเข้าคอหอยก่อนคำราม คราวนี้ถึงที่กูมั่งละอย่าอย่าอย่าทำเอาวะสุริยาร้องขอชีวิตกูต้องพลัดพรากจากลูกเมียเสียผู้เสียคนเพราะมึง พ่อเลี้ยงตาเหลือก ยกโทษให้อั๊วสักครั้ง ปกรณ์หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง
มึงจะเอาอย่างนั้นก็ได้แต่มึงต้องตอบความจริงกูมาตกลงอินถาไปไหนโอ้ฆ่ามันแล้วมันหักหลังปล่อยลือไปมึงรู้ที่อยู่แรมใจไหมไม่รู้
ปกรณ์ดันปลายมีดลงไปในคอจนสุริยาร้องลั่น
มีใครรู้มั่งมายุรีมันตายแล้วงั้นอัวช่วยอะไรหรือไม่ได้
ดวงตาทั้งคู่ของปกรณ์แดงก่ำเหมือนไฟนรก
ได้สิวะนี่ไงเล่า
กล่าวจบเขาก็ปาดคอสุริยาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกือบหลุดจากบ่าพลางหัวเราะอย่างสนุกสนานก่อนออกจากห้องนี้ ปกรณ์เยี่ยวรดหน้าศพพ่อเลี้ยงซึ่งเคยเป็นเจ้านายตนมาแล้วอีกครั้งหนึ่งเพื่อระบายความแค้นที่อัดอั้นไว้มานาน